เลื่อนลงต่ำมากเห็นไหม
โอ้โอ้มันจะถอยลง
นั่นแหละ ใช่มันถอยลงปกตินะถ้าปูยังไม่ท้องเนี่ยมันจะสูงกว่านั้นนะมันจะปิดแทบสนิทเลย
อ๋อมันจะเหมือนท้องมันใหญ่ขึ้นไหม
ใช่ใช่เห็นไหม
แบบมันหล่นลงไหม
ใช่ใช่เนี่ยมันท้องปุ้งๆขึ้นเนี่ย
ตัวมันเหมือนกลมๆขึ้นนะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่นี่แหละ
เปิดเองเลยดีกว่า
เปิดเลย
จะได้เห็นใกล้ๆนะฮะนี่ขออนุญาตเปิดแล้วนะครับนี่ ครับอยากให้เห็นตัวใหญ่ๆตรงนั้นนะฮะดูดิ อันนี้พันกำแพงนะครับนี่ แต่ว่ายังดูได้เพราะว่าเขายังไม่ได้เข้ารู
ใช่มัน
ถ้าเขาเข้ารู โอเคครับมาต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับมาดู บ่อที่ ผสมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ตัวนี้ผสมเรียบร้อยแล้ว
ที่คัดแยกออกมา
มันจะออกเงียบๆนะฮะบ่อนี้เงียบกริบเลย
เงียบมาก จะไม่ค่อยอยู่ครับจะไม่ค่อยออกมาให้เห็น
ดูนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูนะตัวเนี้ยสังเกตว่าท้องแล้วยังไงเดี๋ยวให้ดู
อันนี้ต้องแอบดูเอาใช่ไหมครับอาจารย์
ดูได้แต่ว่า
ดูได้
จะให้ดูว่าลักษณะว่าปูท้อง
คงไม่สลัดไข่นะอาจารย์
อารมณ์ ไม่ครับไม่ผมไม่ได้เพิ่งดูครั้งแรก
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ด้วยกันฮะเดี๋ยว
สังเกตนะครับ
นี่ฮะ
เห็นไหม จับปิ้งมันจะเลื่อนลงต่ำมากเห็นไหม
โอ้มันจะถอยลง
นั่นแหละ ใช่มันถอยลงปกตินะถ้าปูยังไม่ท้องเนี่ยมันจะสูงกว่านั้นนะมันจะปิดแทบสนิทเลย
อ๋อมันจะเหมือนท้องมันใหญ่ขึ้นไหม
ใช่ใช่เห็นไหม
แบบมันหล่นลงไหม
ใช่ใช่เนี่ยมันท้องปุ้งๆขึ้นเนี่ย
ตัวมันเหมือนกลมๆขึ้นนะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่นี่แหละ
อันนี้คือเขาเริ่มท้องแล้วรอแค่ว่าเมื่อไหร่มันจะมีลูกใช่ไหมครับ
ท้อง คือรอยแค่ว่า
กี่เดือนครับอาจารย์มันพอ
จริงๆ
มันจะเป็นลูกไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
อีกสักเดือนหนึ่งประมาณ ก็จะเห็นเป็น
ก็จะอยู่ในท้องเลยเดือนหนึ่ง
ใช่เป็นปูเล็กละอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่งโอ้
ให้ดูนิดนึงจะหลบหน่อยพอดีพวกนี้เพิ่
อันนี้หลบนะฮะโอ้วันนี้มาเต็มที่เลยฮะอาจารย์พาดูหมดเลย
งย้ายมาเพิ่งย้ายออกมา
โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่มาก
แม่ใหญ่พวกนี้
โอ้ตัวใหญ่ๆยิ่งลูกน่าจะเยอะนะนี่ หรือแล้วแต่
ก็ค่าใหญ่หน่อยก็หลัก300ขึ้นนะครับ
ฮะ
ตัว
กี่ตัวครับอาจารย์
300ขึ้น
หนึ่งแม่นะ
ใช่ถ้าใหญ่ๆหน่อย
ก็คือตัวหนึ่งเป็นร้อยแหละ
ใช่หลักร้อยขึ้น ลูกมันนะครับแต่ว่ารอดจริงๆก็
โอ้
70%
70% ก็เยอะนะ
ครับ
เยอะมากเลยนะ
ก็ตีไว้แม่นึงก็เหลือสัก100อยู่
โอ้เดี๋ยวผม เปิดเองเลยดีกว่า
เปิดเลย
จะได้เห็นใกล้ๆนะฮะนี่ขออนุญาตเปิดแล้วนะครับนี่ ครับอยากให้เห็นตัวใหญ่ๆตรงนั้นนะฮะดูดิ อันนี้พันกำแพงนะครับนี่ แต่ว่ายังดูได้เพราะว่าเขายังไม่ได้เข้ารู
ใช่วันนี้
ถ้าเขาเข้ารูเมื่อไหร่ก็แปลว่า
นี่เราจะไม่แตะบ่อยครับ
เขาเริ่มจะท้องละ เราจะไม่แตะบ่อยนะฮะเนี่ยถ้าเข้ารูนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้เขาเรียกรูเนาะรูดัดแปลง
ใช่เป็นรูเทียม
<laughs> รูเทียมอ่ะเป็นท่อไม้นะฮะ ตัดเองได้นะครับบางคนก็สั่งซื้อเอานะฮะจริงๆก็ตัดเองได้นะฮะ
เรื่อยเลยเรื่อย
เลื่อยเอานะครับนี่ ดูธรรมชาตินะครับแล้วเขาออกมากินอะไรไหมฮะพวกนี้อาจารย์ โอ้โหนี่ดูนี่มีแต่แม่ใหญ่ๆฮะโอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก
พวกนี้กินครับยังออกมากินอยู่
ยังออกมากินใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตัวไหนที่รู้ตัวเองอะว่าท้องแล้วเนี่ยก็จะขึ้นที่สูงเลย
ก็คือไม่ยาก รู้เลยว่าตัวไหนจะท้องเขาจะเข้าไปอยู่ของเขาเอง
ใช่ เข้าไปเลยเงียบเลยเข้าไปอยู่แบบนั้นแหละแบบ
นี่ไปอยู่ตรงนั้นตามรูอย่างนี้นะฮะนี่
ใช่แบบนั้นแหละ
ก็ดีเนาะ บรรยากาศแต่ว่าบ่อนี้จะเป็น อ๋ออาจารย์ไม่เปิดสปริงเลยนะเนี่ยตรงนี้นะฮะ
ใช่
ไม่ได้เปิดสปริงเกอร์ไม่ให้กวนเลย
คือเปิดอยู่แต่ว่าพอดีเพิ่งเปิดไปได้เปิดมา
อ๋อเพิ่งเปิดเปลี่ยนใหม่อ๋อเปิดเหมือนกัน เพื่อจะให้ปูได้สดชื่นเนาะ
ใช่ครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะฮะแต่ไม่กล้าดูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ดูอีกหน่อยนึงนะฮะ ดู ผมจะดวงดีไหมมีตัวไหมเอ้ามีตัวรอดไปแล้ว นี่ประมาณนั้น
จะไม่เยอะมาก
แปลว่ารอบนะ ขออาจารย์นี้มีจำหน่ายเรื่อยๆไหมฮะ
ตอนนี้มันไม่พอแล้วมีมาเอาไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นชุดที่ว่าคัดไว้ คัด
ตัวนี้คัดทำ
ทำพันธุ์เลยใช่เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ทันใช่ไม่งั้นไม่ทันครับ
พ่อแม่พันธุ์ พ่อแม่พันธุ์ของตัวเอง <laughs> ก็ให้เกษตรกรไปเยอะแล้ว
ไปเยอะแล้วเป็นพันคู่อ่ะ
เป็นพันๆคู่
ใช่
ก็ถือว่าน่าจะ รอบหน้าก็น่าจะเยอะขึ้น ถ้าลูกเขาออก
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลย
ได้อนุบาลได้อะไรนั่นจะเยอะขึ้น
รอบหน้าเรา ทางช่องเราน่าจะได้มีโอกาสมาถ่ายรูปลูกปลาลูกปูพวกนี้เนาะ
มีโอกาสได้มาดูตอนอนุบาล มาดูทีหนึ่ง
เพราะว่าอยากเห็นตอนโอ้โหเต็มท้องอ่ะ แล้วก็เราอนุบาลยังไงให้มันโตอะไรเงี้ยให้มันรอดอ่ะ อยากเห็นตอนนั้นเนาะ
ครั้งนั้นจำได้ไหมที่ไอ้คลิปแรกๆที่เคยมา
อันนั้นเห็น
แต่นั้นจะมีลูกแบบที่อนุบาลแต่ไม่เยอะมาก
อันนั้นเห็น ใช่ แต่รอบนี้มันจะมีเยอะ
เยอะไม่เยอะ
ก็เลยจะว่าผู้ชมนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะพามาดูตอนที่ลูกมันเต็ม ท้องแล้วก็ตอนอนุบาลนะว่าอาจารย์จะพาทำยังไงตอนเอาลูกลงไม่ได้เขย่าลูกลงนะ
ไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้อง ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เห็นแต่กุ้งเขาทำกันนะ
อย่า
เขาขยับไอ้กุ้งอะเขาเขย่าเขย่านะ
แล้ว มันจะมีเทคนิคอย่างนี้ครับเราจะทำการสลัดก็ต่อเมื่อให้ลูกลงเดินเองก่อนสักครึ่ง นั่นมันหมายถึงว่าท้องแก่เต็มที่
อ๋อสลัดเหมือนกันแต่ต้องให้ลูกลงเยอะแล้ว
ได้ เยอะแล้วเหตุผลที่รีบเอาออกเพราะว่าเดี๋ยวลูกจะกินเดี๋ยวแม่จะกินลูก
อ๋อ แม่มันกินลูกตัวเองเลย
กินครับกิน
เอาแล้วเวลาลูกมันออกเราต้องแม่มันออกใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องแต่ว่าเราจะไม่สลัดตอนท้องลูกเต็มๆคือมันเหมือนคนท้องไม่แก่คลอดก่อนกำหนดลูกตายเยอะ
อ๋อก็คือให้เหมือนพร้อมออกทุกตัวแล้วเราถึงสลัดก็สลัดสั่นๆได้เหมือนกัน
อ่า ได้อยู่
แต่ต้องถึงเวลาที่เหมาะสม
แก่เต็มที่ใช่
แก่ที่ โอเค คลิปนี้ก็ไม่น่าจะยาวมากนะคะเราจะรอ มาถ่ายตอนลูกมันเนาะ
ใช่เดี๋ยวตอนมาดูลูก
ลูกปูนะครับ
นู่นแหละผล
รอบนี้น่าจะเยอะอยู่นะครับขออาจารย์เตรียมแม่พันธุ์ไว้เยอะมากลูกน่าจะโอ้หลายหมื่นตัวรอบนี้
เยอะอยู่น่าจะเยอะอยู่
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามแฟนเพจอาจารย์ ปู อาจารย์เป้ด้วยนะครับปูนาวิทวะ
ปูนาวิลาฟาร์ม
ปูนาวิทวะฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในเพจไว้ให้ นะครับในช่องไว้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรอาจารย์ไว้ข้างล่างให้นะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มาดูนิดนึงแอบลอยกันแอบลอยดูกันโอ้เยอะเยอะเยอะ